สวัสดีค่ะอ่าวันนี้นะคะนะเดี๋ยวเมย์จะมารีวิวนะคะนะวิธีการย้ายข้อมูลนะคะนะจากในโทรศัพท์เป็นรุ่น vivo นะคะตัวนี้นะย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์ลงมาเก็บไว้ใน ยู เอส บี นะคะวิธีการย้ายนะคะให้เราเอา ยู เอส บี นะคะนำมาเสียบเข้ากับหัวแปลงไฟล์ได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยรุ่นนี้นะคะนะรุ่น OPPO VIVO นะคะนะจะต้องเข้าไปกดที่การตั้งค่าก่อนนะคะเพื่อเปิดการใช้งาน OTG นะกดเข้าไปได้เลยค่ะที่การตั้งค่าหลังจากนั้นทุกคนจะเจอคำว่า OTG นะคะก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็เปิดการใช้งานเขาก่อนเออกดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ให้เรา back กลับไปได้เลยนะคะไปที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะหลังจากนั้นก็ไปที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ อ่ะพอเรากดไปที่ตัวจัดการไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกคนสังเกตคำว่าทุกไฟล์ตรงนี้นะคะกดเข้าเข้าไปดูนิดนึงว่าเขามาหรือยังอ่ามาแล้วนะคะนะเป็นคำว่า OTG นะคะนะแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคะนะบางรุ่นก็จะขึ้นคำว่า OTG แต่บางรุ่นนะคะก็จะขึ้นเป็นตัวรหัสของ ยู เอส บี นะคะนะเป็นรหัสของ ยู เอส บี อย่างเช่นอ่าสามสามศูนย์เจ็ดอะไรแบบนี้นะคะนะก็จะไม่เหมือนกันเนาะสังเกตนิดนึงนะคะนะอ่ะโอเคหลังจากนั้นนะคะให้เรากดเข้าไปดูเลยว่ามีไฟล์ข้อมูลอยู่หรือเปล่าอ่าโอเคมีเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็ back กลับไปได้เลยนะคะแล้วก็ให้ไปที่หน้าจอเหมือนเดิมนะคะที่ตัวจัดการไฟล์นะหลังจากนั้นให้ทุกคนดูนะคะว่าทุกคนต้องการจะจัดเก็บอะไรนะคะนะใครต้องการจะเก็บวิดีโอก็ได้รูปภาพก็ได้เพลง เอ็ม พี สาม ก็ได้เอกสารก็ได้แล้วแต่เราได้เลยนะคะต้องการจะเก็บไฟล์รูปใช่ไหมอ่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นให้ไปดูนะคะนะว่าคุณจะย้ายโฟลเดอร์ไหนนะนะคะว่าคุณจะย้ายโฟลเดอร์ไหนก็กดเข้าไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็กดคำว่าแก้ไขแล้วก็เลือกได้เลยอ่ะเลือกไปนะคะนะเลือกไปได้เลยใครจะย้ายครั้งละสองร้อยรูปห้าร้อยรูปเจ็ดร้อยรูปก็ได้นะคะแล้วก็มาดูที่ด้านล่างนะเห็นไหมด้านล่างมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกกับตัดนะคะตรงตัวเลยนะคัดลอกก็คือรูปจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือด้วยและก็มาอยู่ใน ยู เอส บี ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นตัดก็คือตัดเท่ากับย้ายนั่นเองนะคะก็คือรูปในโทรศัพท์จะไม่มีแล้วนะนะคะนะให้เรากดอะไรดีอ่ะกดคัดลอกเอ้ยกดย้ายมาแล้วกันเนาะหลังจากนั้นมันก็จะฟ้องขึ้นมานะคะให้คุณกดจัดเก็บใส่ใน OTG ได้เลย กดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วมันจะขึ้นคำว่าวางให้ตรงนี้นะคะขออนุญาตให้ ยู เอส บี ทำงานนิดนึง อ่าโอเคหลังจากนั้นให้เรากดคำว่าวางได้เลยนะคะนะแค่นี้นะคะนะแค่นี้เขาก็จะถูกย้ายมาเก็บไว้ใน ยู เอส บี แล้วนะคะตัวนี้เนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเมย์สอนดูวิธีการย้ายกลับไปนะคะนะวิธีการย้ายกลับไปก็ง่ายๆเลยนะคะตัวนี้นะขออนุญาตนิดนึงนะมันเป็นไฟล์ใหญ่ อ่าโอเค สมมุติว่ารูปมาแล้วนะ สมมุติว่ารูปมาแล้วนะคะนะอ่ะวิธีการย้ายกลับนะคะนะวิธีการย้ายกลับเมย์จะสอนตั้งแต่เริ่มใหม่เลยนะนะคะนะให้ทุกคนเสียบ ยู เอส บี เข้าไปกับหัวแปลงไฟล์ หลังจากนั้นไปเปิด OTG นะคะ หลังจากที่ทุกคนเปิด OTG เรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ได้เลยนะคะนะแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับด้านบนแล้วนะคะ ให้มายุ่งกับด้านล่างแทนกดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่า OTG แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราใช้เก็บรูปนะคะนะเห็นไหมมันจะมีรูปขึ้นมาถูกต้องไหมคะ มันจะมีไฟล์รูปที่เราแบบต้องการจะย้ายกลับไปไว้ในเครื่องนะคะนะก็ให้เรากดคำว่าแก้ไขได้เลย หลังจากนั้นก็เลือกไปได้เลยนะคะ ใครจะเก็บกี่ร้อยรูปกี่พันรูปก็ได้แล้ว แต่เราได้เลยเลือกไป หลังจากนั้นให้กดคัดลอกหรือกดย้ายก็ได้นะคะนะ แล้วก็ back กลับไป back กลับไปนะคะนั้นแล้วก็ไปกดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็กดคำว่าวางได้เลย แค่นี้นะคะนะ รูปก็จะถูกย้ายกลับเข้าไปไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สามารถย้ายไปย้ายกลับได้เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเขาก็ถูกย้ายกลับมาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะแล้วหลังจากการใช้งานแล้วก็กด back กลับหรือกดออกได้เลยนะคะ แล้วก็ไปปิดเจ้าตัวนี้ให้เรียบร้อยนะ ไปปิดเจ้าตัว OTG ให้เรียบร้อยนะคะนะอ่ะโอเคนะคะนะเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งาน หลังจากปิดเสร็จนะคะ ก็ค่อยมาดึงเจ้าตัว ยู เอส บี ออกนะคะ ก็คือมาดึงเจ้าตัวหัวแปลงไฟล์ออกให้เรียบร้อยแบบนี้เนาะโอเค เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าเกิดว่าติดขัดอะไรยังไงก็สามารถถามจากแอดมินได้เลยนะคะ